วันนี้เป็นวัน วันสิ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด วันนี้มีสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามปี แต่ละวัดแต่ละแห่งก็มีการสวดหรือบางท่าน นะก็มีการสวด มนต์กันที่บ้าน ที่วัดศรีรัตนธรรมารามเราก็มีสวดมนต์นะสวดมนต์ข้ามปี ปีนี้ ปีแรก สวดที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ดังนั้นญาติโยม ท่านไหนที่ ไม่ได้มีกิจไปไหนหรือว่า จะมาสวดมนต์ร่วมกันเราก็มาสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ตามแนวทางปฏิบัติในวิถีแห่งพระพุทธศาสนาที่เราถือปฏิบัติกัน วันนี้ก็เป็นวัน สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อพิจารณา เป็นธรรมะนะหมายถึงว่า คนเราเนี่ยก็ผ่าน ผ่านสิ้นปีผ่านปีใหม่มา หลายปีซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ยี่สิบปีบางคนก็สามสิบปีบางคนก็สี่สิบปีบางคนก็ห้าสิบปีบางคนก็หกสิบปี บางคนก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่ปี ในการผ่าน ความ อะไรว่าสิ้นปีของแต่ละคน เมื่อเราพิจารณาอีก เข้าไปอีกเราก็เห็นว่าการผ่านในแต่ละปีในแต่ละปีของแต่ละคนเนี่ยเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านทั้งความสุขผ่านทั้งความทุกข์ผ่านทั้งการ เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามา อย่านับว่าในชีวิตเราตั้งแต่เกิดขึ้นมานับว่าปีเนี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ความสุขบ้างความทุกข์บ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้างพัดภาคบ้างประสบพบเจอกับสิ่งที่พอใจที่ถูกใจบ้าง เนี่ยแม้กระทั่งผู้คนมากมายที่เข้ามา เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็มีทั้งภายนอกแล้วก็ตัวเราเอง คำว่าการเปลี่ยนแปลงภายนอกคือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเราก็ดีแม้กระทั่งโยมบางคน เข้ามาที่วัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ย มาเจอพระอาจารย์ก็มักจะพูดว่าโอ้โยมไม่ได้มาวัดศรี ตั้งปีหนึ่งพอมาครั้งนี้แล้วเห็นวัดศรีเปลี่ยนไป จากยังไม่มีนั่นยังไม่มีนี่ก็มีการเปลี่ยน ยังไม่ยังไม่ได้มาวัดศรีตั้งปีหนึ่งพอมาแล้วก็ได้เปลี่ยนอันนี้คือ ภายนอก รวมถึงบุคคล พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายบุคคลผู้เป็นที่รักหรือแม้บุคคลที่เรารู้จัก ก็เกิดขึ้นมาก็มีล้มหายตายจาก เราไปก็มีอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่ได้ดำรงอยู่อย่างนั้นบางคนก็ โตขึ้นบางคนก็แก่ชราภาพลงไป บางคนก็ป่วยบางคนก็ไม่สบายอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นภายนอก ทีนี้การเปลี่ยนแปลงที่เป็นภายในตัวเราก็เปลี่ยนในห้วงเวลาที่ผ่านมา เพราะว่าไม่ได้อยู่อย่างนั้นไม่ได้ตั้งอย่างนั้น อาจจะมีการเจ็บการป่วยบ้างมีการชราภาพบ้าง หรือแม้กระทั่งใจของเรา ที่ผ่านมาก็เปลี่ยน สุขบ้างทุกข์บ้างโมโหบ้างฉุนเฉียวบ้าง ดีใจบ้างทุกข์ใจบ้างอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็น โดยภายนอกและภายในที่เราผ่านมาในห้วงชีวิต หรือว่าที่เราผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาแห่งการ เปลี่ยนที่จะเปลี่ยนปีใหม่ที่จะถึงนี้ ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราพิจารณาอยู่เนืองๆว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้อยู่นิ่งคือเปลี่ยนอยู่ตลอด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น เวลาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็ดีไม่ว่าจะเป็นโอกาสก็ดี ที่มัน ดำรงอยู่แล้วมันเคลื่อนไปเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะหวนกลับมาได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันจะหมดวันนี้แล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงก็หมดไป ไม่มีวันหวนกลับมาในความเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย มันก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่มีวันที่จะหวนกลับมาได้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเวลา ไม่ว่าจะเป็นคำที่เราพูดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโอกาส มันไม่สามารถที่จะหวนกลับมา เมื่อเราพินิจพิจารณานี้เราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันที่พระเจ้าว่าพูดก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆ เราดุเราด่าเราว่าเราบ่นไปแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราไม่พูดมันก็เอากลับมาไม่ได้ โอกาสที่มันผ่านไปแล้วเราก็กลับมาไม่ได้ โยมหลายคน พอคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบุคคลที่เป็นที่รักได้ล้มหายตายจากเราไป ก็จะมาร่ำไรรำพันบอกว่าโอ้โยม น่าจะทำ ไม่ได้ทำแบบนี้กับท่านไม่ได้ทำสิ่งนี้กับท่าน ไม่ได้ตอบแทนบุญคุณท่านเท่าที่ควรที่จะทำ ตลอดช่วงที่ผ่านมาทำการทำงานมากพอท่านจากไปแล้วก็ไม่ได้ตอบแทนเท่าที่เราจะทำได้ อันนี้คือเราหวนเสียดายโอกาสที่ที่มันผ่านมาแล้ว ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นเราก็จะทำสิ่งที่มันไม่หวนกลับมาได้เนี่ยให้ดีที่สุด พระเจ้าสอนให้เราพิจารณา ในความเป็นไปแห่งห้วงเวลาแห่งกายสังขารหรือความไม่เที่ยงหรือความเปลี่ยน แห่งความเป็นชีวิตเราว่า ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต คนเราเนี่ยมีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ก็ เป็นธรรมดาด้วย เราจะล่วงพ้นมันไปไม่ได้ดังนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องประสบพบเจอกับสิ่งนี้ เป็นธรรมดาแล้วก็จะล่วงพ้น จากมันไปไม่ได้คือผู้คนต้องไปเจอเหมือนเราเดินทางไปเนี่ย เดินไปตามถนนยังไงก็ไปเจออันเนี้ยไม่มีใครที่จะไม่เจอกันทุกคนถ้าเกิดจะผ่าน ไปก็ต้องไปเจอสิ่งนี้เมื่อมีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ คนเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานั้นเราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ในที่สุดเราก็มี ความเจ็บความป่วย เข้ามาเป็นธรรมดา เมื่อ ใกล้จะสิ้นชีพทำลายขันธ์หรือแม้ดับขันธ์นี้มันก็มีอะไรหลายอย่างที่เข้ามา สายนั้นสายนี้พิจารณาอย่างนั้นพระอาจารย์ก็พิจารณาอยู่ตลอด นะว่าเมื่อ การดับหรือว่าการเคลื่อนไปแห่งร่างกายสังขารเมื่อร่างกายสังขารมันไม่ไหวแห่งความเป็นร่างกายสังขารนี้เนี่ยความเจ็บความป่วยมันเข้ามา เราจะอยู่กับมันได้ยังไงพิจารณาเพื่อสอนใจตัวเอง ว่ายังไงเราก็ไปเจออยู่แล้วเราจะรู้แล้วเราจะไปเจอสิ่งเนี้ย เมื่อเราพิจารณาเราก็ อาจจะได้ใจที่ตระเตรียมความพร้อมของใจของเรามากกว่าที่เราไม่ได้พิจารณาได้พิจารณาด้วยกำลังของสติพิจารณาด้วยกำลังของสมาธิ ก็จะช่วยให้เรามีสติกำกับในอิริยาบถทุกอิริยาบถของชีวิตเราได้ เมื่อมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็มีความตายเป็นธรรมดานะเราจะล่วงพ้น ความตายไปไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นโดยธรรมชาติธรรมดา พระเนี่ยท่านให้พิจารณาเหมือน นั่งสมาธิเดินจงกรมเสร็จ พิจารณาถึง ร่างกายสังขารว่ามันไม่เที่ยง มันดับพร้อมที่จะดับไหมก็พร้อมที่จะดับถ้าเกิดเราทำคุณงามความดีไว้มากถ้าเกิดทำความดีไว้ ไม่มากพอมันก็มีความสะทกสะท้านกับสิ่งที่มันเป็นไป คนเราเนี่ยมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจะทำกรรมอันใดไว้ ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาป เราก็จะเป็นทายาท ผู้ที่จะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ดังนั้น การกระทำอะไรก็แล้วแต่ เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด เราทำกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี กรรมดีนี้ กรรมไม่ดีนี้ก็จะติดตามเราไป แบบเสมือนทายาท ผู้ที่ได้รับ สิ่งที่สืบทอด จากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายาย พอแม่ทำสร้างอะไรไว้เราก็ได้รับสิ่งนั้นสืบทอด เมื่อท่าน ไม่อยู่หรือท่านได้แบ่ง มรดกอันนั้นให้ เหมือนกรรมก็ก็เหมือนกัน ทำกรรมอะไรไว้ ก็จะได้รับผล ไม่ใช่เรียกเอาเฉพาะกรรมดีอย่างเดียว กรรมไม่ดีด้วย นะครับ พระเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยสร้างแต่กรรมดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็จะได้เป็นทายาท คือได้รับอานิสงส์แห่งความดี หรือว่ากุศลแห่งการปฏิบัติในการกระทำหรือว่ากรรมของเรานั้น สืบไป เมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นเราจะเห็นว่า ในห้วงของชีวิตเราเนี่ย บางอย่างเราก็ไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเกิดมองในความเป็นชีวิตผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีคนเราผ่านได้มากสุดก็คงหนึ่งร้อยปี ถ้าเกิดเป็นมาตรฐาน เราก็เป็นคนที่มาเยี่ยมเยือนโลกนี้เพียงชั่วคราว บางอย่างที่มันไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมาก ไม่ควรไปยึดไปถือของที่มันหนักๆ ไม่ว่าจะหนัก กายด้วย ที่สำคัญคือหนักใจ เราก็ควรที่จะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากนะ อันที่สองเราพิจารณาแล้วเราเห็นว่า ชีวิตนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่มีคุณค่า เพราะว่ามีเวลาที่จำกัด คำว่าชีวิตมีคุณค่าคือเกิดมาเป็นคนเนี่ย ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีคุณค่าแล้ว เกิดมาเป็นลูกของพ่อของแม่ก็มีคุณค่าแล้ว ได้มาเจอพระพุทธศาสนาก็มีคุณค่าแล้ว ทำยังไงเมื่อเราเห็นว่าชีวิตนี้มีคุณค่า เพราะว่ามีเวลาที่จำกัด เราก็ทำชีวิตอันเนี้ยให้มีคุณค่า โดยการรักษาความ มีสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายและสุขภาพจิต สุขภาพกายทุกท่านก็คงจะรู้อยู่แล้ว มีหมอมีแพทย์ ผู้ดูแลให้การ รักษาหรือว่าได้ศึกษาว่าควรจะกินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อน ให้ดี ออกกำลังกายให้ครบอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องของสุขภาพกาย ทีนี้เรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพจิตส่วนหนึ่งที่จะสามารถทำให้เรามีความสุขความสงบเกิดขึ้นได้ก็คือการฝึกใจคือการทำสมาธิ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ ว่าเมื่อเราฝึกสมาธิหรือว่าทำสมาธิคือการนึกพุทโธ เมื่อนึกพุทโธแล้วความสงบก็เกิดขึ้นเมื่อความสงบเกิดขึ้นพลังจิตก็เกิดขึ้น เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นก็สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ยับยั้งชั่งใจเตือนใจของตัวเองได้ ด้วยการทำสมาธินี้ทำให้เราเกิดความสุขสงบเกิดขึ้นได้ เรารู้จัก คิดในทางที่เป็นกุศลหรือว่าการปรุงแต่งทางใจของเราเนี่ยเมื่อเราฝึกใจของเราดีแล้วเนี่ยก็คิดในทางที่เป็นกุศล ถ้าเกิดพูดทางสมัยใหม่เขาเรียกว่าคิดในสิ่งที่เป็นบวก นะไม่คิดในสิ่งที่เป็นลบเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เป็นบวกเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมใจของเราให้มีกำลัง หรือมีกำลังใจขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเราคิดแต่เรื่องลบๆคิดแต่เรื่องอาฆาตพยาบาทคิดแต่เรื่องไม่ดีที่อยู่ในใจตลอดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแทนที่จะเพิ่มพลัง ให้กับใจของเรากลับเป็น สิ่งที่เหนี่ยวรั้งกำลังของเราในการดำเนินชีวิตหรือว่าการสร้างชีวิตนี้ให้มีคุณค่าขึ้นมา การรู้จักปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่เรา รู้สึกว่าไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ สร้างความคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราโดยการทำประโยชน์ให้กับตนและบุคคลอื่น ท่านจึงบอกว่าชีวิตที่ผ่านมายังไม่สายที่จะแก้ไข หากชีวิตล้มหายมาลายไปก็ยังภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นไม่เห็นเป็นใดเล่าจงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นไม่เห็นไม่สำคัญให้เรารู้ว่าดีก็แล้วกันเท่านั้นพอ ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่า ชีวิตนี้มีคุณค่าก็บางเรื่องบางอย่างก็ปล่อยวางทิ้งไปไม่ถือไม่ยึด ผ่านก้าวผ่าน ปีใหม่ไปก็ก้าวผ่านด้วยการมีสติ อันนี้ว่าจงก้าวไปแม้ไฟจะไหม้โลกจงก้าวไปแม้โชคจะอับเฉาจงก้าวไปแม้ใครจะด่าเรา จงก้าวไปแม้เขาจะนินทาจงก้าวไป บนเส้นทางที่สร้างสรรค์จงก้าวไปไม่หวั่นมวลปัญหาจงก้าวไป ก้าวไป ด้วยปัญญาจงก้าวไปก้าวหน้าและก้าวไปอย่างนั้นดังนั้นชีวิตของของเรานอกจากการ มีสมาธิการรู้จักปล่อยวาง การไม่ยึดไม่ถือบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้จิตของเราตกหรือว่าจิตของเราไปในทางที่ไม่ดีแล้ว การอยู่กับปัจจุบันการใช้ชีวิตด้วยธรรมะก็เป็นสิ่งสำคัญ พระเจ้าว่าไม่อยากให้เราทุกข์กับสิ่งที่เป็นอดีตมากไม่อยากให้ทุกข์กับสิ่งที่เป็นอนาคตมากคือมีสติและปัญญากับปัจจุบัน แล้วก็เดินไปโดยการเห็นคุณค่าของชีวิตนี้ในการทำประโยชน์อันนี้คือแนวทางแห่งการปฏิบัติ ดังนั้นคณะญาติโยมที่มาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมารามในวันนี้ในโอกาสแห่ง ทำบุญปีใหม่ก็ดีหรือในวันสิ้นปีใหม่เพื่อที่จะต้อนรับ ศักราชใหม่ในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญที่ทุกท่านได้ตั้งใจไว้ ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ อายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาววรรณะก็ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจพละก็ขอให้มีกำลังพลานามัยเข้มแข็งสมบูรณ์ ประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จและขอให้ทุกท่านได้เจริญในธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ